สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น EP ที่ 260 นะคะ วันนี้มีพระให้พี่ๆรับชมหลายรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมนะคะที่ ID Line นะคะ 0626642241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม 50 บาทนะจ๊ะ พระทุกรายการรายการละ 300 บาทนะคะ รายการละ 300 บาทนะคะ ดูให้ชอบนะคะ สนใจค่อยทักมาสอบถามนะจ๊ะ <coughs> โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมพระรายการสวยๆกันเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่1นะจ๊ะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่1นะจ๊ะต่อไปก็จะเป็นรายการที่2นะจ๊ะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่2นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่3นะคะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่3นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่4นะจ๊ะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่4นะจ๊ะต่อไปจะเป็นรายการที่5นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 7 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 8 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 9 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 9 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 10 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 10 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 11 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 12 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 13 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 14 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 14 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 15 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 16 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 17 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 18 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 18 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 19 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 20 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 21 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 22 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 23 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 24 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 27 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 28 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 29 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 30 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 31 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 32 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 35 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 37 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 38 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 40 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 42 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปจะเป็น 43 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 44 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 44 นะคะ โอเคนะคะ พับก็รับชมทุกรายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ 062 นะคะ 6642241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะจ๊ะ 062 นะคะ 6642241 เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ มีบริการเก็บปลายทาง 50 บาทนะคะ พระทุกรายการรายการละ 300 บาทนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบ EP ที่ 260 จ้า